พนักงานบริษัทเครดิตดีอนุมัติภายใน 1 วันครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่พีด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้นะคะมีโอกาสมาส่งมอบรถนะคะมาสด้า2ปี 2019 สีเทาอยู่ด้านหลังเลย อันนี้ก็คือเจ้าของคนใหม่ สวัสดีพี่พีอีกหนึ่งรอบนะคะพี่พีมาจากที่ไหนเอ่ย
ครับสวัสดีครับ อยู่แถวนี้พอดีครับ แล้วขับผ่านทุกวันก็เห็นรถสวยครับ
อ๋อ
ก็เลยมีโอกาสได้ทักเข้าไปในไลน์ครับ ก็ตอบกลับมาตอนนั้นก็ประมาณสัก3 ทุ่มครับ แล้วก็เห็นรถก็เลยว่าเข้ามาดูด้วยตาตัวเองดีกว่า
เป็นไงบ้างพี่รถสวยตรงปกไหมคะ
ตรงตามที่คาดหวังครับ แล้วก็รถสวยครับ
ค่ะ
บริการดีบริการเร็วครับ
ตอนนี้พี่ประกอบอาชีพอะไรอยู่คะ
เป็นพนักงานบริษัทครับ
ตอนนี้มีประวัติผ่อนอะไรอยู่บ้างไหมคะ
ตอนนี้ก็มีผ่อนบ้านครับ แล้วก็ผ่อนมอไซค์ครับ
แล้ววันที่มายื่นจัดไฟแนนซ์แล้วก็จองรถเนี่ยเสียค่าใช้จ่ายไหมคะ
ไม่เสียเลยครับ
ไม่เสียแม้แต่บาทเดียวเลยแล้วก็ผลอนุมัติไวไหมคะพี่
วันเดียวครับ
วันเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับพนักงานบริษัทนะคะมีประวัติผ่อนบ้านแล้วก็พี่พีเนี่ยออกรถคนเดียวด้วยไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ต้องใช้คนกู้ร่วมสำหรับใครอยากจะเป็นเจ้าของรถแบบพี่พีนะคะก็สามารถฝากเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะหรือว่าจะโทรหาบิ๊กก็ได้นะคะที่เบอร์ 084-333-5000 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ